นะรับรองไม่ต้องมากราบส้นตีนนะจะบอกให้ถ้ามาแล้วจะเตะเสยเลยไม่มีกราบครับนะ ก็เรียนให้ทราบนะสำหรับมุนีเนี่ยกำลังถอดเป็นรายกรรมอยู่ทุกคลิป นะ จัดให้นะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกวันนี้มาพบกับนางในช่องละอองแอนจะไพ่ดูดวงเมียฝรั่งแคนาดาจ้าวันนี้ข่าวจริงประเด็นร้อนท่านอัจฉริยะเอาจริงอีกแล้วนะบอกแล้วนะว่าเอาจริงค่ะไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนนะคะมีใครบ้างน้องจักรีรอรับหมายศาลได้เลยคุณมุนีนะคะพระมุนีนะคะหรือว่าท่านมุนีนะคะเจอเหมือนกันค่ะท่านอาจบอกจัดหนักแน่นอนนะคะรอฟังในคลิปนี้มีคำพูดของท่านอาจด้วยนะคะส่วนอีก ยูทูบเบอร์ทุกคนเลยค่ะที่บอกว่าท่านอาจบอกว่าเอ๊ะสิบสามคนด้วยซ้ำนะคะทั้งลุงพลป้าแตน บอกว่าเจอแน่ที่ช่วยกันนะคะตัดต้นไม้นะคะต้นกฐินริมถนนนั่นเองค่ะและก็มีกำนันด้วยกำนันนี่ถือว่ามีส่วนร่วมค่ะท่านอาจบอกนะคะตอนถมดินมายืนสั่งการถมดินอยู่และผู้ใหญ่บ้านนะคะด้วยค่ะว่ามาลำลานพญานาคนะคะด้วยค่ะนะคะมีส่วนร่วมแน่นอนนะคะก็รอดูตอนต่อไปนะคะท่านอาจบอกว่าจัดให้ทุกคนแน่นอน ท่านอัจฉริยะบอกว่าข้อมูลไม่ได้หายากเลยช่องอมรินทร์ทีวีจัดไว้ให้หมดแล้วมีภาพและเสียงเต็มที่ นะคะท่านบอกว่าไม่ต้องไปหาพยานหลักฐานที่ไหนเอาจากช่องอมรินทร์จัดไว้ให้เรียบร้อยท่านอาจตอกย้ำจัดให้ทุกคนสมใจแน่นอนและท่านอาจก็พูดถึงนะคะช่องมูมี่นะคะ มหามุนีนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะก็ไปฟังดูเลยนะคะ ส่วนน้องจักรีนะคะหมายศาลถึงแน่นอนวันที่สิบห้ากุมภาค่ะส่วนพระมุนีนะคะท่านมุนีก็คือนะคะท่านอัจฉริยะบอกว่า จัดหนักจัดเต็มแน่นอนจัดให้แน่นอนแล้วอย่ามาขอโทษก็แล้วกันถือกระเช้าดอกไม้มาก็จะ Converse ซัดให้เลยแล้วบอกว่าคนที่สักลายเหนียวๆเนี่ยเจอ Converse เข้าไปกระอักทุกลายเลยก็ไปฟังในช่องท่านอัจฉริยะนะคะว่าท่านพูดอะไรยังไงไว้บ้างแต่ที่แน่ๆ เดือดจัดเต็มนะคะพูดแบบได้แบบถูกใจแฟนเพจเลยค่ะลูกเพจเลยนะคะเนาะบอกว่าเจอกันแน่นอนไม่ต้องห่วงเตรียมพยานหลักฐานอัดคลิปเสียงไว้หมดแล้วว่าท่านมหามุนีพูดอะไรไปบ้างแต่ท่านอัจฉริยะว่าไม่มีการให้อภัย ทั้งสิ้นเลยนะคะมาขอโทษหรือมาทำอะไรก็ไม่ ไม่เลยค่ะไม่อภัยให้นะคะแล้วก็พูดถึงประวัติเก่าๆของท่านมุนีหมดเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะก็ว่าเคยผ่านนะคะความโชคโชนมาอะไรมีประวัติมีคดีอะไรบ้างท่านอัจฉริยะพูดไว้หมดเลยนะคะแต่ที่แน่ๆบอกว่าเตรียมจัดให้ดอกใหญ่ๆสมใจที่ต้องการเลยว่างั้นก็เตรียมรอดูต่อไปนะคะว่าท่านมุนีนะคะกับท่านอัจจะเจอกันอย่างไรไปติดตามแฟนเพจของท่านอัจฉริยะได้นะคะและท่านมุนีนะคะเตรียมรับมือยังไงไปติดตามช่องนะคะ ของท่านมุนีได้นะคะเนาะมี ก็ไปติดตามช่อง YouTube ปู่มุนีมูมี่ได้เลยนะคะว่าเป็นยังไงตอบโต้กันดูเดือดแค่ไหนไปติดตามฝากให้กำลังแรงใจช่องได้เลยนะคะหากใครอยากจะฟังวาทะเด็ดๆของท่านอัดก็ไปฟังติดตามเพจของชมรมของท่านเลยนะคะเนาะได้เลยค่ะ ชมรมของท่านอัจฉริยะนะคะก็ชื่อว่าชมรมช่วยเหลือเหยื่อ อาชญากรรมนะคะก็ไปกดติดตามนะคะเพจได้เลยเนาะแล้วก็ไปฟังวาทะเด็ดๆของแต่ละคนได้เลยค่ะท่านอัจฉริยะนะคะแล้วก็ช่องยูทูบเบอร์ช่องไหนอยากติดตามอยากรู้ข่าวก็ไปติดตามได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นางขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ให้นางนะคะก็มาเสนอข่าวให้ฟังเพียงเท่านี้ก็โปรดวิจารณญาณในการรับชมรับฟังข่าวนะคะอันไหนจริงอันไหนเท็จก็ติดตามกันเอาเองนะคะนางก็เสนอตามความเป็นจริงท่านอ๋อพูดมาอย่างนี้นางก็มาเสนอให้ฟังนะคะว่าท่านไปแจ้งกับกรมป่าไม้เรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ที่ว่าไม้ศาลไม้เรียกจะเรียกไปเมื่อไหร่ก็เท่านั้นเตรียมรับมือได้เลยท่านบอกแล้วนะคะก็สำหรับคลิปนี้นางไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้นางหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็จะเป็นไปตามขบวนการของศาลหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะคนมีหน้าที่แกล้งก็ไปแกล้งนะคะอยากแกล้งก็ไปแกล้งกันนะคะเนาะนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำงานอย่างเต็มที่ขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจนางค่ะ สวัสดีค่ะ